สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์เราก็ยังอยู่กันในเรื่องของอาณาจักรอยุธยานะคะ นักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้วเนาะเกี่ยวกับการสถาปนาอาณาจักรอยุธยา วันนี้นะคะเรามาต่อในหัวข้อเรื่องของการพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองนะคะ พัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครอง มีการปกครองแบบระบอบราชาธิปไตย หรือเราเรียกว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ซึ่ง ระบอบการปกครองนี้ก็คือหมายถึงพระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจเด็ดขาดเพียงพระองค์เดียวนะคะในฐานะที่เป็นสมมุติเทพ นะคะตามหลักความเชื่อของศาสนาพราหมณ์นะคะก็ได้รับมาจากเขมรและก็ทรงเป็นธรรมราชาตามความเชื่อแบบทางพระพุทธศาสนาด้วยทรงยึดมั่นในหลักทศพิธราชธรรม ปกครองประชาชนด้วยความยุติธรรมแล้วก็ความเมตตา นะคะ ต่อมานะคะพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองกันต่อในสมัยอยุธยาเราแบ่งการปกครองเป็นสามสมัยนะคะนั่นก็คืออยุธยาตอนต้นนะคะอยุธยาตอนกลางแล้วก็อยุธยาตอนปลาย มาดูสมัยอยุธยาตอนต้นกันก่อนนะคะเริ่มตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในสมัยนี้เป็นสมัยของการวางรากฐานนะคะวางอำนาจทางการเมืองการปกครองรวมทั้งเสริมสร้างความมั่นคงของอาณาจักรซึ่งยังมีอาณาเขตที่ไม่กว้างขวางมากนักนะคะพระเจ้าอู่ทองนะคะลืมไปหรือยังพระเจ้าอู่ทองคือใครพระเจ้าอู่ทองคือปฐมกษัตริย์ของอาณาจักรอยุธยาเพียงคนแรกนะคะคือพระองค์แรกกษัตริย์องค์ที่หนึ่งนะคะก็ทรงวางรากฐานการปกครองเอาไว้ ก็มีการปกครองส่วนกลางนะคะหรือราชธานีนั่นเองก็จะแบ่งเป็นการเรียกว่าสี่ส่วนก่อนด้วยกรมวังคลังกรมเมียงทำหน้าที่ทรงกรร้ายนะคะกรมวังทำหน้าที่และเดียวกับกรมคลังทำหน้าที่จัดเก็บภาษีส่วนกรมนาก็ทำดูแลที่ทำนาของราษฎรนะคะ หัวเมืองนะคะก็เป็นการปกครองที่เขตราชธานีนะคะการก็จะแบ่งอันนี้ดูนักเรียนดูในรูปภาพประกอบอันนี้คือเมืองหลวงใช่ไหมคะถัดออกมาหน่อยนึงเป็นเมืองลูกหลวง หรือเราเรียกกันว่าเมืองหน้าด่านผู้ที่ปกครองเมืองนะคะก็จะเป็นพระราชวงศ์หรือเป็นเจ้านายชั้นสูงสูง ที่พระมหากษัตริย์ทรงให้ไปปกครองดูแลนะคะถัดออกมาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นหัวเมืองชั้นใน นะคะซึ่งผู้ปกครองเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากเจ้าเมืองเดิม นะคะต่อมาหัวเมืองชั้นนอกเห็นไหมคะไกลเมืองหลวงออกไปอีกนะคะแต่งตั้งผู้ปกครองเช่นเดียวกันกับเมืองชั้นใน นะคะหัวเมืองประเทศสลาวคือหรือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ของเขาเองเลยแต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าปีราชบรรณาการแล้วก็ส่งกองทัพมาช่วยในสงคราม แต่จะต้องการมาให้กับมือการสมัยอยุธยาพศเก้าสิบเอ็ดเป็นแต่สมบัติโลกาถึงสมัยพระนารายณ์นะคะในสมัยนี้ที่อาณาจักรของแต่ก็เริ่มเป็นที่ใหญ่ที่อำนาจการปกครองสูงสุดตั้งสภาเศรษฐกิจรุ่งเรืองที่ไปจากชาติให้ก็โลกาเทียบกับของวันการทหารคนการยกขึ้นมาสายของเด็จพระบรมไตรที่เรื่องการที่ได้แบ่งออกไปแคว้นของอาณาจักรสุโขทัยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะจึงจำเป็นที่จะต้องขยายอำนาจการปกครองออกไปให้ควบคุมดินแดนทั้งหมดเอาไว้ได้ซึ่งอ่ะว่าง่ายๆคือเรามีดินแดนที่กว้างขวางมากขึ้นนะคะใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็สองเกิดปัญหาความมั่นคงของอาณาจักรจากการที่หัวเมืองหน้าด่านนี้การเมืองก็มีอำนาจมากอยู่บ่อย เดิมก็ขนาดนั้นคือที่มีนะคะทีนี้การเมืองการปกครองมีรูปแบบของการปกครองส่วนกลางนะคะหรือราชธานีต่างๆนั้นหัวปกครองแบบสี่ฝ่ายหนึ่ง กรมกลาโหมหรือหัวเมืองสมุหกลาโหม จะดูแลทหารนะคะฝ่ายที่สองกรมมหาดไทยหรือ สมุหนายกนะคะซึ่งจะดูแลฝ่ายพลเรือนแล้วก็ควบคุมจตุสดมนะกรมเวียงกรมวังบทนะที่ปกครองแบบสูงนะคะยกเลิกเมืองไม่ไม่ต้นมีเมืองหน้าด่านเนาะ หรือว่าเมืองลูกนะคะที่เลิกไปและ จะมีการแบ่งเขตเพียงแค่สามเมืองอันนี้คือ เมืองหลวงนะคะ นอกซึ่งก็ก็คือ นะคะแต่ทั้งหมดก็ เหมือนเดิมนะคะ อ่ะต่อมา สมัยอยุธยาตอนปลายนะคะเริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันสองร้อยสามสิบเอ็ดถึงสองพันสามร้อยสิบ เป็นช่วงเวลาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเพทราชาถึงสมเด็จพระเจ้าเอกทัตนะคะรูปแบบการปกครองในสมัยอยุธยาตอนปลายตั้งรูปแบบปกครองตามพระราชสมัยเป็นรูปแบบบางส่วนในสมัยสมเด็จพระแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะคะคือฝ่ายเหนือเมืองดูการปกครองความรับผิดชอบด้านพลเรือนแล้วก็ทหารนะคะก็ดูนายกดูแลด้านทหารและพลเรือนดูแลดมส่วนนะคะส่วนสมุหโหมดูแลหัวเมืองฝ่ายตั้งแต่ลงไปนะคะทั้งด้านทหารและก็พลเรือนเหมือนกัน เอาง่ายๆสมุหนายกดูแลฝ่ายเหนือสมุหกลาโหมดูแลฝ่ายใต้นะคะแต่ก็ดูแลทั้งสองฝ่ายเกี่ยวกับทหารแล้วก็พลเรือนด้วยนะคะต่อมาส่วนที่สามโกษาธิบดีกรมคลังนะคะจะรับผิดชอบทั้งด้านทหารแล้วก็พลเรือนปกครองหัวเมืองฝ่ายอาชายฝั่งตะวันออกแล้วก็เกี่ยวกับรายได้ของแผ่นดิน รวมไปถึงการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศด้วย นะคะนี่คือการปกครองแต่ละภาพนะคะ ค่ะ การปกครองสมัยอยุธยาเนี่ยมีการปรับปรุงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ทางการเมืองโดยมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญนั่นก็คือพยายามรวมอำนาจการปกครองสู่ส่วนกลางแล้วก็ควบคุมการปกครองหัวเมืองต่างๆให้เกิดภายใต้เพื่อถ่วงดุลอำนาจกับกลุ่มนะคะซึ่งกลไกที่สำคัญของคือการด้านการปกครองการเอาว่ามีการเรียนตอนต้นตอนก็นะคะที่นี่ ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองด้านการเมืองการปกครองและสิ่งที่รุ่งเรืองลักษณะสีการลักษณะ นะคะข้ามทรงและเป็นของปัจจัยที่สองที่สามการปกครองประสิทธิภาพควบคุมหัวเมืองได้ดี นะคะนี่คือปัจจัยที่ทำให้อยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ต่อมาทางการด้านเศรษฐกิจบ้างนะคะไป เศรษฐกิจของอยุธยาถูกการเปลี่ยนก็การต่างประเทศนะคะของอยุธยาถูกขัดและเขาต่างประเทศเป็นแหล่งที่อามาสุขคงกันขังยาโดยมีกรมการศึกษาการเกี่ยวกับต่างๆนะอยุธยาตั้งอยู่บริเวณมีที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งเหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะพืชที่สำคัญที่ปลูกกันมากก็คือข้าวรองลงมาก็จะเป็นพริกไทย การแบบส่วนที่เหลือก็จะส่งไปต่างประเทศ เด็กการศึกษาแล้วก็ต่างประเทศเขาซึ่งเป็นตัวของแล้วก็คาดิน ก็คือเกณฑ์อังกฤษฝรั่งเศสก็จะนะคะเรื่องของการเกี่ยวกับศาสนาช่วงบางตอนที่เราจะได้เห็นเรื่องเด็กตกเข้ามาทำค้ามีบอลบ้างกี่น้องนักเรียนนะคะเลยค่ะต่อมาที่บอลรอบหนึ่งก็เป็นการไม่ตัดแบบน้ำอีกเป็นที่พัฒนาการปัจจุบันเดินนุ่งนะคะทำของยางทองหลายสายที่อยู่ทะเลส้มเองนะคะในมีสาวขายดินแดนนอกภายในวัสดุนะคะมีของธรรมชาติธาตุแล้วก็สัตว์ป่า นะคะ ถ้าผ่านเข้ามาทางช่วยที่เข้าตรงร่าง หรือค่าเมื่อไปติดต่อเนี่ยการภาษีแบบนี้ก็ยังคงต้องเสียภาษีอยู่อะถ้าถึงนะคะที่ชาวต่างและในธุรกิจก็แล้วแต่อาจจะกับคือจะนั่นคือนั่นเองจะทำตนอย่างนั้นเลยนะคะได้จากประเทศนะคะที่เห็นได้ขอโทษแต่สุโขทัยที่สีนะแต่จุดในอายุของรายของการได้เยอะไปของนางนะได้ด้านการป้องกันอาจารย์ในเรื่องไทยต่างๆตลอดนะด้านการศึกษา การพองแล้วก็ เรื่องของเศรษฐกิจผู้เรียนจะความเข้าใจแล้วก็ความรู้เพิ่มขึ้นค่ะหากตรงไหนที่เราได้เรียนเข้าไปค่ะหรือทำไม่ได้ส่งข้อความมาคุณครูนะคะจะตอบค่ะหากเราสงสัยเรื่องตรงนี้ก็จะมีใบงานได้ให้นักเรียนที่สอนของคุณให้ตอบงาน